เต้น
อ๋อจะเอาแล้วใช่ไหมนี่
ติ๊งกดเลย ฮัลโหลได้ยินไหม
หนูเหรอ หนูหยิบเหรอ
เหมือนเสียงพี่อยู่ในแก้มไง
อ่ะ
ได้ยินไหม
ไม่ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะ
เออ
อ่ะ มา
ได้ยินอยู่
โอเค เราจะเล่น
แต่มันจะฟังไม่รู้
เราจะเล่นทายฉายากันนะคะตอนนี้
ตอนนี้เหลืออยู่สามคนค่ะ
จะกดได้ไหม
อ่า ฉายาคือ
จับหวยก่อนสิโอเค
คุณนายสายแว้น ขึ้นแท่น ซี อี โอ เอาใหม่ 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 คุณนายสายแว้น ขึ้นแท่น ซี อี โอ บาวคาเฟ่ หวานน้อยแต่อร่อยนะ เอาใหม่นะ คุณนายสายแว้นขึ้นแท่น ซี อี โอ บาวคาเฟ่ หวานน้อยแต่อร่อยนะ หนึ่ง สอง สาม
ไอ้ติงแม่งมือนิ้วยาวชิบหาย
สองสอง
ยาว
เลย
เจ็บ เจ็บมากเลยอ่ะ
อ้าว หนึ่ง สอง สาม
อะไรไปติ้งได้ไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อ่ะนางอายนางอาย
เมื่อกี้ติง
อะไร
หนึ่งสองสองล่ะ
แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเมื่อกี้หนึ่งสองสอง
เมื่อกี้สามแล้วนะ
เอาเราอุตส่าห์ไม่ตก เราอุตส่าห์ไม่ตก เราคิดว่าเราได้แล้ว
อ้าวนางอาย
อ่ะให้อายอายเสียใจอ่ะ
ยาวด้วยนะยาวด้วยนะ
ได้แล้วดิ
คุ
นาย
คุณนายสายแว้น
อืม
ขึ้นแท่นซีอีโอบราวน์คาเฟ่หวานน้อยแต่อร่อยนะ
ใครคะ
คุณออนค่ะ
ได้ไหมคะคุณออน
เย
เจ็บนิ้วอ่ะ
้
มือพี่เอที่บ้านยังเจ็บเลย
เราก็นึกว่าเราได้
อยู่ไหนล่ะ
เราก็ฟังเป็นสาม
อะไร
เอาไม่เอาฮาไม่เอาฮาเหรอ
เมื่อกี้ได้ยินสามนะตบไปอย่างแรงเลย
เออ เออ
สองสอง
อ่ะมอบค่ะมอบทำพิธีรับมอบค่ะ
อ้าวเร็วเร็วถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใหม่ถ่าย
อ่ะ ถ่ายรูปค่ะ หนึ่ง สอง สามแชะ
เดี๋ยวก่อน
หนึ่ง สอง สามแวบ
โอเค
โอเค ต่อไปใครจับ ออน ออน อ่ะ ให้ออนจับ
เหลือกี่คนคะ
เหลือ
ยังไม่
ให้ให้
สอง
อายอายเออเอามาเร็วๆลูก
อายจับอายทายถูกให้คนไทยถูก
อ่ะ โอเค สีม่วง ม่วงหล่อยค่ะ สีม่วงหล่อย
มันก็เหลือไม่กี่คนอะ
อ่ะ
เออ
เหลือสองคนนี่แหละ
อ่ะดู ฟัง
แม่ไปแล
แม่ไป
ฟั
้ว
แล้ว
งค่ะฟังฟังฟังเด็กนักเรียนค่ะฟังค่ะ
ฟังฟัง อ่ะ ยาวนะคะ อันนี้ยาว
แม่ไปท้ายดอกมันยาว
หน่วยลาดตระเวน ชัดเจนทุกเรื่อง
รู้แล้ว
ครบเครื่องเรื่องสอดแนม รู้ลึกรู้ดี
ใครวะ ติ๊งเหรอ
อีนี่เอง
ติ๊งแน่เลย
หน่วยลาดตระเวน ชัดเจนทุกเรื่อง ครบเครื่องเรื่องสอดแนม รู้ลึก รู้ดี
ไม่ได้อ่ะ
อีนี่เอง
หัวยาวอะ
ยาวอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม อีใหม่
ซ้ำซ้ำได้ไหม
ไม่
สามแล้ว อีนางใหม่
หน่วยลาดตระเวน
หน่วย หน่วย
หน่วยลาดตระเวน
ชัดเจน
ชัดเจน รู้อะไรวะ สอดแนม
รู้ชัดว่าจำไม่ได้อะ
ไม่ได้อ่ะ ใครได้ ใครคิดว่าได้ อ่ะอีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่งนะ หน่วยลาดตระเวนชัดเจนทุกเรื่อง ครบเครื่องเรื่องสอดแนม รู้ลึกรู้ดีอีนี่เอง
ว้าว
หนึ่งสองสาม อ่ะออน
ไม่กดแล้วยาว
ได้ประโยคเดียว
เออแค่ชัดเจนกูก็ลืมไป
หน่วยลาดตระเวนชัดเจนทุกเรื่อง ครบเครื่องเรื่องชาวบ้าน ชัดเจน
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ชัดเจนทุกเรื่อง
หนึ่ง
หน่วยลาด
สอง
อุ้ยอย่าเพิ่งเขาไม่จับหอย
เออเอามือจับหอย ตอนนี้คันหอยอยู่หนึ่งสองสาม อ่ะนางติ๊ง
หน่วยลาดตระเวนชัดเจนทุกเรื่องครบเครื่องเรื่องสอดแนม
รู้อะไร
รู้เลย
รู้ลึกรู้จริง
อี
อีนี่เอง อ่าสุดท้ายสุดท้าย
แย่งกันเอง
ให้รางวัลตัวเองไป
รางวัลตัวเองไป
สุดท้ายนะคะ
ไม่ไม่อยากได้เองด้วยนะ
สุดท้ายนะคะคนสุดท้าย เสียงดังปุริเย่ เฮฮาสนั่นโลก โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก เอามือจับหอย
ลืมประโยคแรก
เสียงดังปังปุริเย่เฮฮาสนั่นโลก โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลก one two ten ten ten
เทนเทน
หนึ่งสองสาม นางใหม่
เสียงดังปังปุริเย่ โยกเข้าไปให้มันหลุด
โยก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 ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่
เสียงดังปังปุริเย่
เฮ
เฮ
ฮา
ฮาปา
สนั่น
สนั่น
เฮฮาสนั่นโลก
เสียงดังปังปุริเย่เฮฮาสนั่นโลก โยกเข้าไปให้มันหลุดโลก โยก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 ให้มันหลุดโลก
ใครคะ
พี่ก้อยค่ะ
เอ๊
อ่ะอันอันอันนี้คือเด็กหรืออ่อนคะ
เด็กหรืออ่อนคืออะไร
เขาบอกว่าอันข้างนอกเขาให้คนแก่ อันข้างในเขาให้
เด็กอ่อน
เด็กอ่อน
โอเค วันนี้ฉายาก็จบแล้วนะคะ
ถ่ายรูป
เอ
กูได้คำเดียวว่า